ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โมซาลาห์สุดสำคัญ ดาร์วิน นูนเญซร้อนแรง เจาะ 5 ประเด็นลิเวอร์พูลทุบเวสต์แฮม ลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างสุดยอดในแมตช์ล่าสุดที่เปิดรังแอนฟิลด์ไล่ทุบเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา โดยหงส์แดงแสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่สุดอันตราย ขณะที่แผงมิดฟิลด์มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นขณะที่เกมรับการได้เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กลับมาทำให้ทีมเล่นได้แน่นอนมากขึ้นสำหรับการคว้า 3 คะแนนทำให้ตอนนี้ทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ขยับขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงมี 16 แต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่ 2 คะแนนเท่านั้น 1. ซาลาห์สร้างสถิติอีกแล้ว แฟนบอลลิเวอร์พูลคงมีความสุขที่สุดที่โมซาลาห์เลือกที่ฝากอนาคตเอาไว้ในแอนฟิลด์ต่อไป หลังโดนอัลอิตติฮัดยั่วยวนด้วยเม็ดเงินมหาศาลช่วงซัมเมอร์นี้เพราะผลงานของบังโมร้อนแรงเหลือเกิน และมีส่วนสำคัญในเกมที่ทุบเวสต์แฮมยูไนเต็ด การเล่นอย่างเข้าขาระหว่าง3ประสานในแดนหน้าโดยเริ่มจากหลุยส์ ดิอาซที่ผ่านบอลให้ดาร์วิน นูนเญซซึ่งวิ่งถลำไปแล้วแต่โชคดีที่บอลไปโดนเท้าหลังและไปเข้าทางซาลาห์ซึ่งโชว์ความเก๋าด้วยการแตะบอลเข้ากลางก่อนโดนทำฟาวล์ทำให้ได้จุดโทษและเจ้าตัวก็สังหารไม่เหลือซากส่งให้หงส์แดงขึ้นนำ 1-0 สำหรับประตูนี้ทำให้ King of Egypt สร้างสถิติสุดยอดกลายเป็นนักเตะคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ศึกพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนร่วมกับการได้ประตู 12 เกมติดต่อกัน 2 ครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นผู้เล่นคนที่ 5 ที่ยิงหรือแอสซิสต์ให้กับต้นสังกัดตัวเองในเกมลีก 6 แมตช์แรก โดยก่อนหน้านี้ก็คือเดวิด เบคแฮม เธียรี่ อองลี เซคิโอ อาเกโร และเออร์ลิง ฮาแลนด์ ฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเครื่องการันตีอย่างชัดเจนว่าเดอะเรดจำเป็นต้องมีซาลาห์เพื่อสร้างสรรค์เกมและยิงประตู หากพวกเขาต้องการที่จะเบียดลุ้นแชมป์ลีกกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2. ฟาน ไดค์ความหวังเกมรับ นอกจากความเหนียวหนึบของอลิสซอนเบเกอร์แล้ว สิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีเกมรับแข็งแกร่งก็คือ การหวนกลับมาคุมแบ็กโฟร์ของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในแมตช์นี้ แนวรับชาวดัตช์กลับมาลงสนามเป็นเกมแรก นับตั้งแต่ที่โดนแบนจากการถูกไล่ออกในแมตช์ปะทะสลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและถือเป็นหัวใจหลักในเกมรับที่ช่วยทำให้หงส์แดงเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง แม้ฟาน ไดค์จะโดนตำหนิไปบ้างจากจังหวะที่ปล่อยให้จารอดโบเว่นวิ่งตัดหน้าพุ่งโหม่งส่งบอลเข้าประตูทำให้ทัพขุนค้อนไล่ตีเสมอ 1-1 ทั้งที่เหลืออีกไม่กี่นาทีจะหมดเวลาครึ่งแรก แต่นอกนั้นนักเตะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะลูกกลางอากาศที่ทำได้ดีมากๆ รวมถึงจังหวะโหม่งชงให้โชต้าทำประตู 3-1 ด้วย ตอนนี้สาวกเดอะเรดยอมรับว่าฟานไดค์ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดแต่ผลงานของเขายังพอฝากผีฝากไข้ได้บ้างและหวังว่าอิบราฮิมาโกนาเต้จะกลับมาจับคู่กับฟานไดค์เพราะหากทั้งสองคนเล่นร่วมกันมั่นใจได้เลยว่าคู่แข่งคงต้องเจอกับงานสุดหินในการเจาะเข้าไปทำประตู 3. นูนเยสร้อนแรงไม่เกรงใจใคร คนที่เคยปรามาสผลงานของดาร์วิน นูนเญซเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนี้คงเริ่มรู้สึกผิดแล้วเนื่องจากฟอร์มการเล่นของนักเตะกำลังดีวันดีคืนล่าสุดก็โชว์ทักษะการเป็นยอดดาวยิงให้เห็นอีกครั้ง หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยสร้างปัญหาให้กับแนวรับของเดอะแฮมเมอร์ตลอดไม่ว่าจะมีบอลหรือไม่มีก็ตามประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลส่วนหนึ่งมาจากไหวพริบของเขาที่ใช้ส้นเท้าตวัดบอลให้ซาลาห์จนนำไปสู่การได้จุดโทษและเป็นประตู 1-0 ครึ่งหลังนักเตะมีโอกาสทำประตูจากจังหวะที่บังโมผ่านบอลให้ในเขตโทษและเจ้าตัวรีบตวัดยิงแต่บอลออกไม่เข้าประตูแม้หลายคนมองว่าเจ้าตัวทำหมูหกแต่หากวิเคราะห์ดีๆจะเห็นว่านูนเยสฉลาดในการหาพื้นที่ว่างและยิงเร็วก่อนที่คู่แข่งจะเข้ามาสกัด ส่วนจังหวะการจบสกอร์ให้ทีมขึ้นนำ 2-1 เป็นการแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณกองหน้าอย่างชัดเจนและน่าจะทำให้พวกที่ชอบวิจารณ์ฟอร์มของเขาหุบปากกันเสียทีเชื่อว่าจากผลงานของนูนเยสในตอนนี้คงทำให้คู่แข่งเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเปิดโอกาสให้เขาเมื่อไหร่มีสิทธิ์เสียประตูสูงมาก 4 แดนกลางแข็งแกร่งตอนนี้คล็อปน่าจะได้แดนกลางตัวหลักที่ต้องการแล้วโดยแมตช์กับเวสต์แฮมเห็นได้ชัดว่าทั้งเคอร์ติสโจนอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์และโดมินิค โซโบสไลทำผลงานได้อย่างเข้าขากันเหลือเกินสำหรับโจนอาจจะไม่ใช่ตัวหลักเพราะทีมยังมีแรนกราเฟนเบิร์สวาตารุเอนโดและฮาวิเอลเลียตที่พร้อมแย่งตำแหน่งแต่แมตช์นี้ไอ้หนุ่มโจนเล่นได้ดีแม้ไม่โดดเด่นประสานงานกับเพื่อนๆยอดเยี่ยมและยิงประตูได้แต่น่าเสียดายที่ VAR ริบเพราะเป็นจังหวะล้ำหน้า ขณะที่โซโบสไลยังเป็นเครื่องจักรในแดนกลางพละกำลังเหลือเฟือวิ่งพล่านไปทั่วสนามคอยทำหน้าที่ขับเคลื่อนแดนกลางที่สำคัญยังมีทีเด็ดเรื่องการเปิดบอลและยิงประตูด้วย ส่วนคนที่โดดเด่นมากๆในแผงมิดฟิลด์เกมนี้ก็คือแม็กอลิสเตอร์ที่เล่นเกมรับได้ดีเยี่ยมส่วนเกมรุกโดดเด่นเป็นสง่าโดยเฉพาะจังหวะการเปิดบอลอย่างแม่นยำให้นูนเยสซัดประตู แน่นอนว่าแฟนบอลหงแดงมีความสุขอย่างมากกับขุมกำลังในเวลานี้เพราะแดนกลางที่เคยเป็นจุดอ่อนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาตอนนี้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งส่วนแนวรุกยังโดดเด่นเหมือนเดิมขณะที่เกมรับยังมีจุดให้ต้องแก้ไขอยู่บ้างแต่ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ 5 ไม่แพ้ 17 เกมติดต่อกันในลีก แม้ว่าเกมลีกจะผ่านไป 6 แมตช์แต่หลายคนเริ่มจับตามองลิเวอร์พูลว่าเป็นคู่แข่งตัวจริงของแมนซิตี้ในการลุ้นแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ หลังทั้งสองทีมทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเหนือคู่แข่งรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล สเปอร์แมนเต็ดและนิวคาสเซิล ชัยชนะในแมตช์ถลุงเวสต์แฮมทำให้ตอนนี้ทีมของคล็อปสร้างสถิติไร้พ่าย 17 แมตช์ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนับซีซั่นที่ผ่านมาด้วย โดยเสมอเพียง 5 เกมที่เหลือเป็นชัยชนะเรียบวุฒ นอกจากนี้เดอะเรดยังเก็บชัยชนะ 5 แมตช์ติดต่อกันในทุกรายการซีซั่นนี้ จากผลงานในเวลานี้น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลเล่นด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แม้พวกเขาจะเสียประตูแต่ก็สามารถกลับมาชนะได้ตลอด สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าสปิริตหงส์แดงสุดยอดจริงๆ แม็กอลิสเตอร์แจ่มฟอร์มดีหลายคน ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลพบเวสต์แฮม ถึงแม้ไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่สุดท้ายหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ไม่พลาดเก็บชัยในศึกพรีเมียร์ลีกหลังเปิดบ้านสอยเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยผลงานที่น่าประทับใจของผู้เล่นหลายราย และนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เก้น คล็อปป์แต่ละคนในแมตช์นี้ที่แอนฟิลด์ 11 ผู้เล่นตัวจริง อลิสซอน เบเกอร์ 7 คะแนน ถึงแม้หมดสิทธิ์ป้องกันลูกโหม่งของจารอดโบเวนแต่ก็มีเซฟสวยๆให้เห็น 1-2 หน และนอกนั้นก็ทำได้ชัวร์ทั้งการเล่นบอลด้วยเท้าและการออกมาตัดบอล โจโกเมส 7.5 คะแนน รับบทแบ็คขวาแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอีกครั้ง และทำผลงานได้น่าประทับใจทีเดียว นอกจากไม่มีข้อผิดพลาดในเกมรับแล้ว ยังช่วยเกมรุกได้ค่อนข้างดีด้วย ดูมีความตั้งใจในการเล่นสูง โจมาติบ 7 คะแนน ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงและไม่ทำให้ผิดหวัง ช่วงแรกๆเกมรับอาจหลวมไปหน่อย แต่หลังจากนั้นก็ทำได้ดีขึ้น รับมือมิคาอิล อันโตนิโอได้ดี แถมพยายามช่วยทีมขึ้นเกมรุกเป็นระยะ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีม 7.5 คะแนน เสียท่าให้โบเว่นในจังหวะที่ทีมเยือนได้ประตูตีเสมอ 1-1 แต่นอกนั้นทำได้ดีแบบไร้ที่ติ โดยเฉพาะลูกกลางอากาศที่โดดเด่นมาก ซึ่งก็รวมถึงจังหวะมงชงให้โชต้าทำประตู 3-1 แอนดรู โรเบิร์ตสัน 6.5 คะแนน เปิดลูกเตะมุมได้ดี ขยันช่วยทีมทั้งรับและรุกเหมือนเคย แต่เกมรับโดนเจาะบ่อยอยู่เหมือนกัน อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ 8 คะแนน ครึ่งแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ครึ่งหลังถือว่าโดดเด่นเลย ทั้งการช่วยเกมรับและเกมรุก โดยเฉพาะจังหวะทีเด็ดที่ยกบอลให้นูนเยสจบสกอร์ประตูขึ้นนำ 2-1 โดมินิค โซโบสไล 7 คะแนน ไม่ถึงกับเด่น แต่ยังคงทำได้ดีในการช่วยขับเคลื่อนเกมแดนกลาง มีพลังในการเล่นเกมตลอดทั้งเกมเหมือนเดิม เคอร์ติส โจน 6.5 คะแนน อาจไม่มีทีเด็ดอะไร แต่ก็เล่นง่ายประสานงานกับเพื่อนๆได้ค่อนข้างดี โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 7.5 คะแนน ยังคงเป็นคนที่ขาดไม่ได้ในแนวรุก โจมตีฝั่งขวาได้อันตราย เรียกจุดโทษและยิงเองไม่พลาด ช่วยทีมขึ้นนำ 1-0 แถมมีลูกเปิดสวยๆให้เห็นหลายครั้ง หลุยส์ ดิอาซ 6 คะแนน เงียบสุดในแนวรุกของทีมเกมนี้ มีความพยายามสูงแต่พลิ้วไม่ออก จังหวะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง ดาร์วิน นูนเญซ 7 คะแนน ลูกง่ายๆยิงพลาด แต่ลูกยากๆยิงได้ ซึ่งก็ต้องชมเจ้าตัวที่จบสกอร์ประตูช่วยทีมขึ้นนำ 2-1 ได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นประตูที่สำคัญมากๆ ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น ไรอัน กราเฟนเบิร์กแทนโจนนาทีที่ 77 ไม่สามารถให้คะแนนได้ ดิโก้ โชต้าแทนดิอาสนาทีที่ 81 6.5 คะแนน ได้อยู่ในสนามแค่ 4 นาทีก็มีชื่อเป็นคนทำประตูปิดท้าย 3-1 ซึ่งก็ต้องชื่นชมเจ้าตัวที่ยืนตำแหน่งดี และมีสัญชาตญาณที่ยอดเยี่ยม โคดี้ กัคโปแทนนูนเยสนาทีที่ 81 ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้ วาตารุ เอนโดแทนแม็กอลิสเตอร์นาทีที่ 88 ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้ เวสต์แฮมแข็งโป๊ก เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือทีมลิเวอร์พูลออกปากชี้เวสต์แฮมเป็นคู่แข่งสุดแกร่งที่เต็มไปด้วยพิษสงแต่ขุนพลหงส์แดงโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจึงเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้สำเร็จ เราเล่นกันได้ดีในหลายๆจังหวะพวกเขาเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งผมได้คุยกับเดวิด มอยส์ก่อนเกมอยู่นานเขาเป็นคนที่เยี่ยมมากคล็อปป์เอ่ย มันชัดเจนว่าเวสต์แฮมเป็นทีมที่ดีมากในตอนนี้และพวกเขาสามารถสร้างปัญหาให้กับทุกทีมได้พวกเขาทำให้เราลำบากในวันนี้เราพยายามคุมเกมเอาไว้และสร้างโอกาสมีอยู่หลายครั้งที่เราต้องจัดการกับการบุกอย่างต่อเนื่องของพวกเขา เราได้ประตูที่สวยมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมแฮปปี้มากในวันนี้ ดาร์วินยกระดับขึ้นมาได้เขามีความอันตรายเขาพร้อมในทุกสถานการณ์เกมรับของเราก็ดูดีขึ้นมากเคอร์ติสกับดอมช่วยเราได้เยอะเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ